สวัสดีค่ะทุกท่าน ปอแดงพามาชมพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ก็มีบันไดนะคะให้ขึ้น มีบันไดให้ขึ้นไป ทุกผู้ที่มานมัสการ มาท่องเที่ยวมานมัสการจะต้องถอดรองเท้านะคะ รองเท้า แล้วค่อยเดินขึ้นไป อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังพิพิธภัณฑ์ค่ะ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะ ทุกท่านอาจจะได้ยินชื่อนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ดัง สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ และปอแดงจะพาไปชมด้านหน้านะคะ ทุกท่าน พิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้นด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ อยู่ด้านหน้าพระพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้น อาจาโรนะคะ ทุกท่าน สวยนะคะ มีหลากหลายสีหลายชนิด เป็นดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับดอกไม้ประดับ ดอกไม้ต่างๆ หลากหลายชนิดนะคะ อยู่ด้านหน้า ทางขึ้นพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะ ด้านนี้ก็จะมี อันนี้ก็เป็นโป๊ยเซียน สวยงามมากค่ะทุกท่าน สวยงามมากเลย เบื้องหน้าของดิฉันนี่ก็เบื้องหน้าของปอแดงนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะ ทุกท่าน เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นทางขึ้นก็เป็นบันไดค่ะ บันไดกว้างมากค่ะ ทางขึ้นจะมีทางด้านหน้าด้านหลังค่ะ ปอแดงจะพาขึ้นไปชมนะคะ ไปนมัสการไปไหว้หลวงพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรค่ะทุกท่าน พาเดินขึ้นบันไดก่อนนะคะ ก่อนขึ้นบันไดก็ต้องมีการถอดรองเท้าก่อนนะคะ ถอดรองเท้าค่ะ ก่อนเข้าไปใน ข้างในพิพิธภัณฑ์จะประเด็นจะพา เที่ยวชมด้านนอกก่อนนะคะ รอบๆ บนพิพิธภัณฑ์ เป็นบริเวณกว้างมากนะคะ กว้างมากเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ จะเป็นกลีบบัวค่ะ หันหันหลังนะคะ เป็นหลัง เป็นด้านหลังของกลีบบัว พาเดินชมก่อนนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ทางเข้าด้านหลังค่ะ ค่ะเดินรอบก่อนนะคะ เดินชมรอบๆ แปลงพารัด นี่ค่ะมันก็จะมาบรรจบกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปดูข้างใน สำหรับคลิปนี้ก็พาเดินชมรอบๆพิพิธภัณฑ์นะคะ ก่อนเข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศสวยมาก ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณ